สวัสดีครับวันนี้เรามาแกะกล่องหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ หรือว่าเตาทอด เตาย่างไร้น้ำมันนะครับของยี่ห้อ Alectric นะครับ นี่ครับผมจะให้ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยแน่นๆ กล่องก็จะแพ็คมาแพ็คมาแน่นมากเลย เปิดกล่องดูก่อนเลย สิ่งแรกที่เจอนะครับก็คือ ความว่างเปล่า โอเค จะมีใบ คู่มือนะครับ แล้วก็ ใบรับประกันอย่างนี้ อันนี้เป็นใบรับประกัน อันนี้เป็น คู่มือนะครับ เป็น คู่มือภาษาไทยหมดเลยนะครับ สะดวกต่อการใช้งานมาก แล้วคือเขาจะให้เรายกออกมา ยกออกมาอย่างไง อ๋อ นี่ตัวนี้เป็นถาด ถาดรองเอ่อตรงทำความร้อนนะครับ วิธีการยกก็คือมีร่องให้ยกอยู่นะครับ ตัวนี้มีร่องให้จับยกก็ ยกขึ้นมาตรงๆได้เลย โอเคครับ ตอนนี้ออกมาแล้ว น่าจะต้องนอนนอนแกะ นอนแกะนี้ อ๋อ จริงๆแล้วกล่องมันออกแบบมาให้นอนนอนแกะครับ เราก็จะเปิดขึ้นนะครับ เปิดขึ้น ครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็น ที่รองแล้วก็ นี้นะครับ เราเรามาดูมุมนี้กันเลย อันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องของ น้อง Electric นะครับ หนู มินิมอลมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันต่อเลยครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าจะจะมีแค่นี้ก็คือ เอ่อตัวฝานะครับ นี่เป็นตัวฝาฝาครอบ แล้วก็เป็นตัว เหล็กเหล็กทอดนะครับสองชิ้น ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟรู้สึกว่าน่าจะติดมากับตัวเครื่อง นี่ครับ ตัวพระเอกของเรานะครับ น้อง ก็อยู่อย่างนี้เลย อ๋อ นี่ครับ ชุด นี่ครับอุปกรณ์มาตรฐานมากนะครับด้านหน้า เวลาเปิดก็จะมีไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับ ข้างหลังน่าจะเป็นพัดลมดูดอากาศเพราะมันน่าจะร้อนมากอ๋อ น่าจะเป็น เอาอากาศข้างนอกตีเข้ามาในนี้นะครับ ก็จบการรีวิวแล้วครับ